ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวติ๊ก Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสินค้า ตัวนี้เป็นตู้คอน sumer นะครับ ยี่ห้อ นาโน สภาพกล่องครับ ยับ แกะกล่องเลยครับ ยี่ห้อนาโน คอนซูเมอร์ยูนิต อันนี้เป็น 50 แอมป์นะครับ ตัวนี้ 50 แอมป์ 5 ช่อง ดูด้านในครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง สภาพสินค้า ครับเป็นตัว สินค้า มีมอก.มีคู่มือ นี่จะเป็นคู่มือนะครับ แถมมากับกล่อง มานาโน นี่มีไฟแสดงสถานะ ตัวนี้จะเป็นไฟ อันนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ เป็นเมนเข้าบน เมนจะเข้าบนตัวนี้นะครับ เนี่ย ออกล่าง อันนี้เป็นลูก 16 แอมป์ 20 แอมป์ 20 แอมป์ 2 ลูกนะครับ เป็น 32 แอมป์ 1 ลูก นี่มีสติกเกอร์ให้ด้วย แยกเป็นห้อง ก็มี อะไร มาให้ นี่จะเป็น ตัวนี้นะครับ เวลาเราต่อสายเราจะ สะดวกสบายนะครับในการใช้งาน เอาตัวนี้เข้าไป อย่างนี้เลย พูดง่ายๆคือสะพานไฟนะครับ ก็โอเคครับสินค้า ถือว่าใช้ได้แต่กล่องพัสดุข้างนอกก็จะ ยับนิดนึง ก็ถือว่าผ่านครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ